ตีตอนสายอาจจะมีเสียงน้ำไหลนิดหน่อยฝนไม่ตกน้ำห้วยคนอื่นเขาสูบหมดแล้วแต่เรามีน้ำบ่อซื้อมาเมื่อวานหมดไปพันกว่าบาท ท่า PVC นี้อยู่ที่ท่อนหนึ่งก็อยู่ประมาณ4เมตร3นิ้วขนาด3นิ้ว185บาททั้งหมด4ท่อนแล้วก็ต่อหนึง95บาทคนอื่นเขาอาจจะสูบน้ำห้วยแต่ที่นี่สูบน้ำบ่อ บ่อตัวนี้อยู่ที่กว้าง12เมตรยาวที่50เมตรลึก3เมตรแต่ระดับน้ำจะอยู่ที่ประมาณ2เมตร50เราจะสูบน้ำไปจนถึงประมาณเหลือน้ำประมาณ1เมตรแล้วเราก็มีบาดาลเพื่อสูบน้ำขึ้นมาเติมน้ำบ่อ ต่อจากเมื่อวานคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปใหม่เราทำเกษตรแบบพอเพียงปลูกทุกอย่างทุกวันนี้เราก็ไม่ได้ไปตลาดแต่ก่อนเราไปตลาดแต่ทุกวันนี้เราไม่ได้ไปแล้วจะมีคนมาเก็บของที่เราปลูกเพื่อไปตลาดเมื่อวานได้ร้อยสบบาทถึงมันจะน้อยแต่เราได้ทุกวัน ปลูกปาล์มไว้ใช้ประโยชน์ทำเชื้อเพลิงไม่ใช่ว่าจะาไปขายปลาล์มต้นนี้จะอยู่ที่ประมาณ3ปีไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยมีตะปูกยยเดียววันนี้เราจะพาไปดูถั่วฝักยาวไม่ใช้สารเคมี มีมันม่วงลี่ลูกใหญ่มะพร้าวต่ก,ก่อนปลูกไปทั้งหมด3ามต้นเหลือประมาณ2ไม่กี่ต้นเพราะหนูกัดกินหมดแล้วมีกาแฟยังเงาะลองปลูกดูแต่แถวบ้านเราคงจะไม่ได้ผลหรอกมีทุเรียนหนึ่งต้น4ี่รห้าสบาทอยู่เท่าเดิม ที่นี่มีปลูกทั้งหมดพันไม้เยอะต้นยางนาก็มีกระท้อนก็มีมะข่าก็มีกล้วยมะม่วงไหมคะแล้วมีไผ่ช่วงที่เราไม่มีเราก็ซื้อเขาก่อน ซื้อมาประมาณ10บหนอ่อสิบต้นแปลงนี้าําหรับปลูกต้นไม้ใหม่เราปลูกยางนาลงก้าไม้ไปแล้วมีพยุงมียางนาไม่ม,มะค่ามีสเสดามีมะค่าลปลูกไม้ป่ากันมีรดน้ำบ้าง รไปดูแตงแตงห้านกับถั่วฝักยาวสวนอาจจะลกๆหน่อยค่อยๆทําไปไม่ต้องรีบของของเราจะทําเมื่อไหร่ก็ได้นี่คือแตงไม่ใส่ปุ๋ยเคมีใส่ขี้ไก่อัดเม็ด ก็เราเพิ่งลงปลูกเมื่อวานท้ถอถึงจะมีต้นท้อแต่เราไม่ท้อนี่คือถั่วฝักยาวที่เราปลูกไว้ที่ถ่ายคลิปครั้งที่แล้วว่าเราทำค้างให้มันเสร็จแล้วนี่คือถั่วฝักยาวที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีลดน้ำ ปลูกรอฝนน้ำก็ไม่ค่อยจะไหลน้ำไม่ค่อยมีดูถั่วฝักยาวไม่ใช้ปุ๋ยเคมีมันก็สวยได้เนะมีแมลงกัดบ้างอะไรบ้างแต่มันก็ยังดีเราปลูกกินเองเหลือนั้นเราก็ขายปลูกไม่เยอะปลูกนิดเดียว พอได้กินดูดิยอดแล้วก็สั่งมูลใส่เดือนมาใส่มูลใส่เดือนเขียวแบบสวยมากๆเลยเห็นไหมมีเพียมีอะไรบ้างแต่เรายังไม่ได้อเน,นี่ยนะ่ะลงปล่อยมันกินไปก่อน สร้างมันแบ่งกันกินถ้าเพี้ยเกิดขึ้นต้นไหนก็ให้มันกินต้นนั้นต้นเดียวไปเลยเสียยอมเสียสละมาให้มันไปเลยช่วงนี้ถั่วฝักยาวกำลงังแพงสี่ฝักสิบบาทหกฝักสิบบาท แต่เราไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่ากลัวมันจะนั่นก่อนแต่ช่วงนี้แรงแรงมากคนต่างสูบน้ำใส่ข้าวข้าวตายหมดตุกฟุกยาวแล้วก็มันจะเป็นยอดไม่ไหมดอกกำลังขึ้นเต็มเลยแต่เพียก็มาพร้อมเลยเนี่ยมดแดงอันเนี้ย ดอกกำลังขึ้นเนี่ยถวมวจะเป็นใบไม่ไม,มอย่างเงี้ยแดดมันร้อนเกินไปเราปลูปกหลายๆอย่างในแปลงเดียวกันมีบวบมีต้นยางนามีเนื้อหนามีมะข่าโมงผักเสี้ยนผักกาดผักชีลาวจีหอม ในสวนเรามีเกือบเกือบทุกอย่างแต่ที่ได้กินผลผลิตแล้วก็มีบ้างกับไม่มีบ้างก็คลาคๆกันไปเรามีหน่อไม้เราก็ทำหน่อไม้ดองถึงมันจะไม่เยอะแต่เราก็อยู่ได้แต่วันนี้ได้ร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยบาทสำหรับค่ามะม่วง โชคอันนั้นมะแต่นี่เขาเรียกสามฤดูปะ่ะตัวบางทีปูบางอย่างมันก็ไม่งอกการเริ่มต้นใหม่แต่เราก็ไม่ถอดูหวานชีหอมไว้มันจะยากขึ้นเต็มเลยไม่มีอะไรสักอย่างชีหอมซื้อมาร้อยหกสิบบา อ,อถุงละหกสิบบาทไม่ออกแม้สักต้นเดียวออกก็ปะปายนิดนิดเดียหน่อยนอกนั้นก็คือยาแต่เราก็เอาท้อมาใส่อีกทออน,นี้ก็มีคนเขาให้มาเราก็ลองเพาะดูที่นี่มีเราลองทดลองเพาะพืชเมืองหนาวหลายอย่างต,ตอเบอรี่เราก็เคยลองแล้วลองผิดลองถูกก็ ฟาวไม่ได้อะไรเลยถ้าทำโรงเรือนหนูก็เล่นเล่นใบถ้าไม่ทำโรงเรือนแมลงก็กินถ้าเราไม่ฉีดยาที่นี่สวนเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะมีแต่สารที่เราทำขึ้นเองแต่นี่ยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยเพี้ยก็เลยเต็ม ล่อยไปก่อนยังไม่ว่างสวยมากถั่วก็สวยแตงก็สวยไม่เยอะไม่เยอะสามล่องเล็กๆทําเท่าที่เรามีเวลาลดถ้าปลูกแล้วแล้วเราไม่ลดมันจะตายแล้วเรามียางนาะต้นหนึ่งต้นนี้สองปีต้นใหญ่ไหมคะ ไมป่ามีขามีมะนาวมีไผ่ปลูกปนปนกันไปสุทีบนี่คือไร่นาสุทีบสุนแนวปลูกสุทีบสุนแนวมะพร้า,าวมะนาวพื้นบ้านขาเจอะสวนเราเต็ม เต็มทุกอย่างแล้วก็ถ้าใครสนใจผักปลอดสารพิษ<ม>ก็สั่งซื้อได้นะมันไม่มีมากแต่เราก็ห่วงใยสุขภาพคนที่ซื้อไปกินเรากินแล้วปลอดภัยคนอื่นกินก็ต้องปลอดภัยเหมือนกันถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ เราเพิ่งจะเริ่มทำวิดีโอครั้งแรกอายเราปลูกถั่วแล้วก็แต่ก่อนมันก็เป็นแปลงผักนะแต่ตอนนี้เราใส่ต้นไม้ไปมียางนาหนึ่งไม้พยุงไม้มะข่าโมงมะข่าโมงนี่ทนแรงดีๆ ถ้ามาติดแล้วดูข้าวเรามีมะม่วงต้นหนึ่งช่วงนนั้นพอได้ขายปีนึงก็ตกสองพันถึงสามพันกว่าบาทมีกระท้อนต้นหนึ่งแต่ปีนี้กระท้อนไม่ได้ผลนอนเจาะเราห่อไม่ทันทำคนเดียวอยู่กับพ่อสองคน พออยูเยอะแล้วแต่เราก็ทำไปเรื่อยด้านล่างเราก็ปลูกยากมาเราก็ปลูกกาแฟมั่งเรียนมั่งอะไรที่พอปลูกได้ก็จะปลูกกล้วยตอนนี้ถอกออกเครือทั้งหมด30ิบเครือ ไฟฟ้าเราก็ต่อเองทำเองพนเดียววางท่อน้ำท่อประลาอะไรเราทําเองหมดอยู่ต้นปาล์มสามปีสี่ปีมีต้นโตมั่งไม่โตมากหญ้าเราไว้เลี้ยงวัววัวถ้าเราสี่ตัวทำปุ๋ยใส่อันนี้มะม่วงแล็ อันนี้เมื่อขามป้อมยักษ์ซื้อมาต้นร้อยห้าสิบบาทอันนี้ประยุป,ประมาณหนึ่งปีได้เท่านี้ยมาตอนมากิ่งเท่านี้ยตอนมากิ่งเท่านี้ร้อยห้าสิบตอนนี้โตแล้วอีกหน่อยคงได้กินลูกอันนี้น้ำดอกไม้สีทองดูสวนเรา ข้างล่างแล้วก็มีเซมยางน้ำค่าโมงอันนี้ต้นมันมอรี่มีเยอะทำกับสวนนี้มาประมาณแปดปีมั้งก็มีไรายได้เข้ามาเรื่อยๆไม่เยอะแต่เราก็มีใช้ทุกวัน หลังไลเมล็ดเราก็ซื้อมาซื้อมาไม่กี่ต้นแต่เราใช้การตอนเพื่อขยายพันธุ์อันนี้มาค่าโมงสองปีต้นใหญ่มากอันนี้ต้นมาค่าสองปีดูดิ ใหอยู่นะเนี่ยต้นนี้เนี่ยสูงท่วมหัวอะไรสองปีอันนี้กินตาหาลำไม่รู้จะเป็นลูกหรือเปล่าแต่คิดบวกปลูกไว้เป็นไม้ประดับก็แล้วกันน,นี้ฝรั่งเราตอนไม้การตอนการตอนอาจจะขี้เลนิดนึง เราเรียนรู้ด้วยตัวเองดูจาก youtube แล้วเราก็ลงมือตอนเลยนี้สองปีเหมือนกันามาคาโมงต้นนั้นก็สองปีต้นกล้วยติดโรคอะไรคนที่นี่เขาเรียกตายทายยืนต้นตายเราก็ทำการตัดเพื่อคุมดิน น้ำลดลงลงไปประมาณ30มสิบเซนได้อันนี้ส้มเขียวหวานเพราะจากเมล็ดแต่ไม่รู้มันจะได้หวานไหมแกะกำลงังโตใช้เวลาห้าปีแล้วมั้งห้าปีพึ่งได้เท่านี้อันนี้ผู้ชายสาบรถต้นเดียวน,นี่อินทผลัมมี ตะวรสมีตัวภูตกอ,อกน้ำมีเกาลัดเออได้เม็ดเกาลัดญี่ปุ่นมาเลยยังไม่ได้เพาะสวนเราจะโลโลๆหน่อยนี่ฝนไม่ตกเดือนหนึ่งเดือน เป็นอย่างนี้ข้าวจะได้กินไหมเนี่ยข้าวจะได้กินไหมพ่อหลวงบอกว่าทำเกษตรพอเพียงตามรอยพ่อก็พยายามอยู่ทำไปเรื่อย จากรายการของถึงสื่อถึงคนแล้วก็สามาชีพเพื่อมนุษยชาติของพี่เปียกก็เลยลองทำดูเล้าไก่ สวนลบกลบกไหมตรงนี้คือพี่ปลูกไม้ป่า กูถ่ายวิดีโออยู่กับตดใส่โอ้ บอนไซก็เราก็เล่นต้นไม้ใหญ่ที่เราให้ดูตอนนั้นเมื่อกี้เป็นไม้มะค่าโมงอายุยี่สิบปีต้นอาจจะใหญ่นิดนึงแล้วก็เราจะมีบอนไซด้วยเล่นทุกอย่างมีทั้งพืชสวนบอนไซอันนี้ต้นอะไรมากเล็กมากน้อยป่ะอันนี้ต้นโพ บอนไซปลูกเล่นยามว่างเวลาเราเหนื่อยกับงานแล้วก็มองเห็นต้นไม้ของเราเราก็อารมณ์ดีเทียงหน้าเราจะพาทุกคนไปดูก้าไม้ที่เราเพาะไว้แล้วก็เราลงปลูกไปเยอะแล้วประมาณ3 0 0ร้อถึงสี่รอต้นขายไปบ้างอาจจะลกๆหน่อย นี่คือการเตรียมดินสําหรับเพาะต้นไม้อันนี้เราเลี้ยงกุ้งกุ้งและหอยดูดูเหมือนจะไม่มีอะไรมียางนามีลำไยมีแอปเปิ้ลมีส้มมีพยงงหยหลำ่ำส้มเชียงต้นแดง เ็แนแดงเราเขาให้มาสองต้นเราลองปลูกดูนี่อะไรเราเพาะไว้นี่คือมะข่าโมงแล้วก็ะเะดาอย่างนาก็เหลือเยอะอยู่นั่นคือะเะดาค่อยๆทำ ให้ดูอะไรต้นไม้ต้นนี้พิเศษที่สุดเขาให้มเมล็ดมาคือต้นจานปกติต้นจานมันจะเป็นสีส้มสีแดงแต่นี้สีเหลืองอันนี้คือ ดอกสีเหลืองนะถ้าใครสนใจติดต่อได้มีไม่เยอะมันสิบต้นได้สีเหลืองไม่ใช่สีส้มถ้าใครสนใจทักได้ติดต่อได้ที่เพจนี้ที่ช่องนี้แล้วก็สำหรับทั่วฝัฟอกยาวถ้าใครสนใจก็ สั่งซื้อได้นะตัวพก,กยาวปลอดสารพิษไม่แพงเราก็ไม่เคยขายด้วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องช่องนี้น้องใหม่ด้วยลกมากถุงเพราะ กองกองไว้อย่างนั้นแหละฝากด like, กดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะคะคราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ